Google น้องมาแล้วน่ะ น้องมาเล่นด้วย เห็นไหม น้องหน้าตาน่ารัก อุ้ย อุ้ย อุ้ยหยอกกัน อุ้ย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 น่ารัก อุ้ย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 น่ารักเชียน้องหมีแพนด้าโอ้ยเอาโอ้ยลงข้าวอีกแล้วเอาเอาเอาน่ารัก เดี๋ยวตามาเหอะ เอากระโดดลูกกระโดด เกินเกินจีบเลยลูกครูเกินจีบเลยลูก แล้วจีบแล้วเร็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 วเข้ามาแล้วเร็วเร็วเร็วครูเกินโอ้ไหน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 เอาเกินจีบลูกเกินจีบเอาจีบจีบจีบโอ้ยเล่นน้ำบานเกินจีบลูกเกินจีบโอ้ไหนเอาเกินจีบลูกเกินจีบเร็วน้องไปแล้วเร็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 วเกินจีบเร็วเร็วครูเกินแน่แน่เร็วจีบน้องแล้วน้องไปแล้วมาเร็ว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 น่ารักไปซะแล้ววิ่งกันน้ำบานเลยกูเกิลปะกูเกิลกูเกิลเกิลไปแล้วเหรอน้องมาแล้วเร็วเร็วเกินครูเกินครับครูเกินครับน้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องกลับแล้วน้องกลับไปโรงเรียนแล้วว้าทำเป็นเล่นตัววิ่งน้ำบานเลย <laughs> น่ารักใช่ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะคะ Google ก็ไอ้นี่แล้วไม่เอาน้องแล้ว ไปแล้วค่ะ <laughs> น่ารัก ค่ะ คลิปนี้ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ Google ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะพาเขามาอีก มาเล่นกับน้องนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีความสุขนะคะ น่ารักดี เห็น Google แล้วค่ะ บ๊ายบายจ้ะ